สวัสดีตอนเช้าที่ประเทศอังกฤษค่ะ สวัสดีมนุษย์แม่มาดูวิธีประกบแขน ประกบคอ ประกบโบด้านหลัง <laughs> ในวิดีโอเดียวกันนะแม่นะ อ่า อันดับแรกเรามาประกบโบก่อนค่ะ เอาโบด้านหลังมาก่อนเนาะ ซ้ายกับขวาเลยจ้า ให้แน่ใจนะคะว่ามันเท่ากันซ้ายกับขวา โอเค เท่ากันแล้วก็ประกบเลยจ้า ทีนี้เรามาต่อด้วยซับนะแม่นะ ผ้าซับในมาวางทับได้เลยค่ะ เสร็จทีนี้เราใช้จักรเย็บประกบโดยรอบเลยเนาะ ค่อยๆทำไปนะแม่นะ ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะค่ะ ใกล้แล้ว อดทนดูนิดนึงนะคะแม่ <laughs> อยากจะตัดมากเลย แต่ว่าถ้าดาตัดแม่ๆก็จะไม่เข้าใจเนื้อหาของงานเนาะ ก็แม่ๆก็ต้องดูให้จบทุกขั้นตอนนะจ๊ะ <laughs> เป็นการเสร็จสิ้นตรงนี้นะคะ อย่าลืมขีบจ้ะแม่ ขีบไปเรื่อยๆค่ะ หลังจากที่เราขีบเสร็จเรียบร้อยแล้วใช้จักรเย็บทับประกบฝั่งซับสีขาวนะคะ อย่าลืมดึงให้ตึงมือนะแม่นะ ผ้าสีขาวอ่ะ ให้มือตึงๆเข้าไว้ เราจะได้ไม่ทับอีกฝั่งหนึ่งเนาะ ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยค่ะ ทีนี้เรามาดูวิธีประกบแขน ก็คือสายโบก็เราก็พันไว้ให้อยู่ในวงแขนข้างในแขนเสื้อเนาะ เพื่อนๆจะเห็นว่าสายโบดาดันเก็บไว้ข้างในแขนเสื้อ ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะคะ วงแขนทีนี้เรากลับ แล้วก็ดึงมันออกมาค่ะ อีกฝั่งหนึ่งทำเหมือนกันเลยค่ะแม่จับตรงหัวไหล่ขึ้นมาก่อน แล้วเราก็เก็บทุกอย่างไว้ใต้วงแขนข้างในเสื้อเนาะ แล้วก็ใช้จักรทับเย็บประกบโดยรอบวงแขนเลยค่ะ ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะคะ วิดีโอนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมแม่ เห็นไหมคะว่าหน้าตามันออกมาจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วมันก็ดูดีจริงๆนะ <laughs> มันน่ารักเวอร์นะแม่นะ แม่ไปลองผลิตขายหรือ
ปรับใช้กับแบรนด์ของตัวเอง ลอง ลองไปทำดูค่ะแม่ เผื่อมันจะมีประโยชน์กับแม่เนาะ แต่ดา confirm ว่าน่ารัก